ใครมาจากคลิปนี้มินให้ไปเลย หกแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ดาวน์ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะ ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นานถึง หนึ่ง ปีเลย สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้พบกับเซลมินกอริลล่าค่ะอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้มินมาพร้อมกับรถครอบครัวเจ็ดที่นั่งนะคะ Toyota Fortuner โฉมหน้าแชมป์ปี สองพันสิบสอง เกียร์ออโต้นะคะ คันนี้บอกได้เลยว่า สวยคลาสสิก เดี๋ยวจะมีอะไรน่าสนใจ เดี๋ยวมินพาไปชมกันเลยนะคะ เดี๋ยวเริ่มจากด้านหน้าตัวรถก่อนเลยนะคะ ด้านหน้านะคะออกแบบดีไซน์นะคะ ทันสมัยเป็นเอกลักษณ์ของเขานะคะ มีโลโก้ Toyota แบบนี้เลยนะคะ มองไกลๆก็รู้ว่าเป็นโฉมหน้าแชมป์เพราะว่าเขามีอินเตอร์คูลเลอร์ด้านบนมาให้ด้วยนะคะ ไฟนะคะ ตัวนี้ก็จะได้เป็นไฟ bi-beam projector นะคะ นี่เลย แล้วก็มีไฟตัดหมอกมาให้พร้อมเลยนะคะ เดี๋ยวพาไปชมในส่วนของด้านข้างกันบ้างนะคะ คันนี้จัดทรงลงแม็กมาให้แล้วนะคะ มาพร้อมกับยาง ที อี สามสิบเจ็ด ขอบ สิบแปด หน้ายางกว้างมากๆ เพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่ด้วยนะคะ มาในส่วนของกระจกมองข้างนะคะ ก็จะมาพร้อมกับไฟเลี้ยวนะคะ ปรับเลนในพับเก็บแบบไฟฟ้านะคะ และที่สำคัญมีบันไดข้างขึ้นลงมาให้สะดวกสบายด้วยนะคะ มือจับเป็นแบบโครเมียม แล้วก็มีราวหลังคามาให้ดูดุดันด้วยนะคะ เดี๋ยวพาไปชมด้านท้ายกันบ้าง คลาสสิก น่าใช้ตลอดกาล Fortuner หน้าแชมป์นะคะ ไฟท้ายนะคะออกแบบเป็นเอกลักษณ์ของเขานะคะ ได้เป็นไฟแบบฮาโลเจนนะคะ แล้วก็มีไฟเบรกดวงที่สามมาให้ด้วย คันนี้เป็นเครื่อง สามพัน นะคะ มีโลโก้โครเมียมแบบนี้มาให้นะคะเดี๋ยวพาไปชมด้านท้ายกันบ้างนะคะ นี่เปิดแบบอัตโนมือนะคะ พับเบาะเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระให้ด้วยนะคะ สีครีมนะคะทำให้ตัวรถดูกว้างขึ้นด้วย เดี๋ยวมินพาไปชมออปชั่นภายในกันบ้างว่าจะมีอะไรน่าสนใจ ภายในออกแบบสีครีมตัดกับตัวรถสีดำดูสะอาดตามากๆเลยนะคะเดี๋ยวมินเริ่มที่พวงมาลัยเลยนะคะ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ สามารถรับสายวางสายเพิ่มเสียงลดเสียงได้จากพวงมาลัยนี้เลยนะคะ มีเดียนะคะก็รองรับ Wi-Fi Bluetooth สามารถดู YouTube ได้ด้วยนะคะ หน้าจอ Android กว้างๆแบบนี้เลย แล้วก็มีช่องเสียบ เอ ยู เอ็กซ์ ยู เอส บี ให้ด้วยนะคะ เป็นเกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดนะคะ แล้วก็มีกล้องมองหลังเพิ่มความสะดวกสบายในการถอยจอดนะคะ แบบนี้เลย นี่ เดี๋ยววินพาไปชมผู้โดยสารตอนที่สองกันบ้าง ว่าจะกว้างขนาดไหน ภายในออกแบบด้วยสีครีมดูสะอาดตา แล้วก็ทำให้มันดูกว้างขึ้นด้วยนะคะ นี่เลยมีที่พักแขนมาให้ด้วยนะคะ มีช่องเก็บแก้วน้ำมาให้แล้วนะคะ มีโซนปรับแอร์แยกส่วนมาให้ทางด้านบนนะคะ ออปชั่นครบคันถูกใจไหมคะ เดี๋ยวราคาจะถูกใจแค่ไหน เดี๋ยวเราไปเปิดราคาหน้ารถกันเลย สวยน่าใช้ออปชั่นครบคันและราคายังดีสุดเปิดราคาหน้าร้านแล้วที่หกแสนไปลายๆมินไม่ขายนะคะ ใครมาจากคลิปนี้มินให้ไปเลย หกแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ดาวน์ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะ ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นานถึง หนึ่ง ปีเลย หรือลูกค้าจะเลือกรับ cashback สูงสุดกลับบ้านถึง ห้าหมื่น บาทเลยทีเดียวนะคะ ผ่อนหมื่นต้นๆตลอดอายุสัญญา แถมฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งให้อีกหนึ่งปีด้วยนะคะ เอกสารไม่ยุ่งยากนะคะ เพียงสลิปและบัตรประชาชนหนึ่งใบก็สามารถรับรถกลับบ้านได้เลย มั่นใจในคุณภาพของเราได้เลยนะคะ มีมาตรฐานตรวจภายในถึง สาม ร้อยสี่สิบสี่ จุดนะคะ ใครไม่อยากพลาดโปรโมชั่นดีๆแบบนี้นะคะ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ เพจ Facebook กอริลล่าคาร์นวนคร หรือว่า ไลน์ แอท ไซน์ จี โอ ไอ แอล เอ ซี อาร์ นะคะ ฝากติดตามชมรีวิวนะคะ เซลล์ทุกท่านนะคะ จาก TikTok YouTube กอริลล่าคาร์นวนครด้วยนะคะ ยกหูสายด่วนได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง สี่ สี่ เจ็ด แปด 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 นะคะ เรื่องรถเป็นเรื่องง่าย เพราะคุณคือคนสำคัญกอริลล่าคาร์รักรถรักคุณค่ะ